เปิดหน้ารายงานอินชอนเกมพิธีเปิด take สอง สวัสดีครับคุณผู้ชมครับรายงานพิเศษอินชอนเกมส์วันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่หน้าสนามอินชอน เอ เอส Main Stadium นะครับ ข้างหลังผมนี้อีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ครับจะมีพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมส์ครั้งที่ สิบเจ็ด อย่างเป็นทางการนะครับแต่ว่าวันนี้รายงานพิเศษของเรานั้นจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆสนามนะครับก่อนที่จะมีพิธีเปิดเริ่มขึ้นนะครับซึ่งเราจะพาคุณไปดูกันนะครับว่าบรรยากาศความคึกคักของแฟนกีฬาชาวอินชอนนั้นก่อนที่พิธีเปิดจะเริ่มขึ้นนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับไปติดตามกันเลยครับ มันมันยากครับมันยากยิ่งมาแข่งบ้านเขาด้วยกินเขายาก
ไป ใช่ แต่ว่าก็เชียร์อยากให้ได้เหรียญเยอะๆ ได้
สิบเหรียญก็เก่งแล้วครับคราวนี้
ถ้าวอลเลย์ได้ก็
เออมีลุ้นนะผมว่ามีลุ้นเพราะว่าเกาหลีเจ็บเยอะ ตัวเกาหลีเจ็บเยอะจีนมาชุดเล็ก
แต่ว่าจีนชุดเล็กน่ากลัวมากที่เขาไปแข่ง เอ วี ซี แบบเห็นแล้วแบบ
สู้ได้สู้ได้สู้ได้ สู้ได้ จับสองคนนะ โอเค ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าสนามนะครับแล้วก็เดินไปเดินมาเนี่ยพอดีเจอคนไทยคนหนึ่งนะครับเดินทางมาติดตามชมการแข่งขันเอเชียนเกมครั้งนี้โดยเฉพาะนะครับเดี๋ยวแนะนำตัวคุณผู้ชมนิดนึงนะครับ
ค่ะ ชื่อณัฐธิดาค่ะ ชื่อเล่นชื่อแพม
ครับก็เดินทางมาเกาหลีเพื่อดูเอเชียนเกมโดยเฉพาะ
ค่ะ ใช่ก็มาดูเอเชียนเกมด้วยแล้วก็มาเที่ยวด้วยค่ะ
มาอยู่นานขนาดไหนครับเนี่ย
ประมาณสิบสองวันค่ะ
แล้วก็กีฬาที่ตั้งใจจะติดตามเชียร์เลยเนี่ยกีฬาอะไรบ้างแล้วก็เตรียมตัวยังไงในการมาเชียร์นักกีฬาไทยครั้งนี้
ค่ะ ก็ มาดูพิธีเปิดอะค่ะ แล้วก็กีฬาที่เชียร์ก็แบดมินตันตะกร้อว่ายน้ำก็มาดูค่ะ ที่มีบัตรแล้ว แล้วก็วอลเลย์อยากดูแต่ว่ายังไม่มีบัตรหาอยู่ค่ะ
อ๋อ มีคือตั้งใจอันดับหนึ่งเลยที่จะตามมาเชียร์เนี่ยอยากดูกีฬาอะไรมากที่สุด
ที่จริงอยากดูวอลเลย์มากที่สุดแต่ว่าเวลามันไม่ได้อะค่ะ
แต่ว่าก็ยังหาตั๋วอยู่
ยังหาตั๋วอยู่ค่ะ
อ๋อ โอเคยังไงก็ขออวยพรให้หาตั๋วได้ก็แล้วกันนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสเข้าไปเชียร์นักวอลเลย์กันนะครับซูเปอร์สตาร์ดังนั้นนะครับนักวอลเลย์สาวทีมชาติไทยเอานี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับ
มาถ่ายรายการแล้วอยู่กี่วันนะคะ
จบ
And now, Turkmenistan.
티켓 요원의 의상은 투르크메니스탄의 국기에 그려진 문양을 모티브로 디자인한 것입니다. 국기의 문양은 투르크메니스탄의 오 대 부족을 나타낸다고 합니다.
A moment close to play the light.
ที่เปิดอินชอนเกม คุณผู้ชมครับก็ปิดฉากไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมส์ครั้งที่ สิบเจ็ด หรือว่าอินชอนเกมส์นะครับไฟกระถางในกระถางคบเพลิงด้านหลังผมก็ลุกโชติช่วงขึ้นนะครับเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่ากีฬาเอเชียนเกมครั้งนี้เริ่มแล้วและจนถึงวันที่ สี่ ตุลาคมครับไฟในกระถางก็จะสว่างไสวอยู่อย่างนี้จนกระทั่งถึงพิธีปิดนะครับในวันที่ สี่ ก็จะมอดดับลงนั่นเป็นสัญญาณว่าอินชอนเกมส์ครั้งนี้จบสิ้นลงนะครับ รายงานพิเศษจากอินชอนเกมส์วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับพบกันใหม่ได้ในวันพรุ่งนี้นะครับพิจิตร กาญจนกุลถ่ายภาพสุภโชคนวมนิ่มรายงานจากเมืองอินชอนประเทศเกาหลีใต้ครับ